และถ้าเราต้องการเปิดไฟหน้าจอนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มสีขาวตรงนี้ 2 ครั้งนะคะ ไฟหน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้องวัดมุมนะคะ ซึ่งกล้องวัดมุมที่เรานำมาวันนี้นะคะ จะเป็นกล้องวัดมุมยี่ห้อ Topcon นะคะ รุ่น DT-309 ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมนะคะ และลูกน้ำฟองยาวนะคะ พร้อมเลนส์สองหมุดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องค่ะ และถ้าเราต้องการเปิดไฟหน้าจอนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มสีขาวตรงนี้ 2 ครั้งนะคะ ไฟหน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อหน้าจอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ HR ตรงนี้นะคะ จะเป็นการแสดงค่ามุมองศาแนวราบหน้าขวานะคะ แต่ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นหน้าซ้ายนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม R/L ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าซ้ายหน้าขวาของมุมองศาแนวราบค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น HL นะคะ ถ้าจะกลับมาก็กดที่เดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ่ม V เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนค่าองศาแนวดิ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ามุมองศาแนวดิ่งก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะให้กลับเป็นค่าเหมือนเดิมนะคะ ก็กดที่ตัวเดิมค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่ม0เซตตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนค่าองศาแนวราบให้เป็น0นะคะ ก่อนทำการเปิดฉากหามุมทุกครั้งนะคะ เดี๋ยววิธีการเปิดฉากหามุมนะคะ เราจะมาสาธิตกันที่คลิปหน้านะคะ ค่าองศาแนวราบนะคะ ก็จะเป็น0นะคะ และสุดท้ายนะคะ ปุ่มโฮตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มล็อกค่ามุมองศาแนวราบค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นปุ่มการใช้งานนะคะ ของกล้องวัดมุม Topcon DT-309 ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องวัดมุมที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะร้านตั้งที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ